เวทนาโดยปัจจัยสี่สิบเอ็ดชนิด ภิกษุทั้งหลาย เราได้อยู่แล้วโดยประเทศแห่งวิหารธรรม อย่างเดียวกันกับวิหารธรรมที่เราเคยอยู่แล้ว เมื่อตรัสรู้แล้วใหม่ๆ เมื่ออยู่โดยวิหารธรรมอย่างนี้ เราย่อมรู้ชัดอย่างนี้ว่า เวทนาย่อมมีเพราะปัจจัยคือมิจฉาทิฏฐิบ้าง ความเข้าไปสงบระงับแห่งมิจฉาทิฏฐิบ้าง เวทนาย่อมมีเพราะปัจจัยคือสัมมาทิฏฐิบ้าง ความเข้าไปสงบระงับแห่งสัมมาทิฏฐิบ้าง เวทนาย่อมมีเพราะปัจจัยคือมิจฉาสังกัปปะบ้าง ความเข้าไปสงบระงับแห่งมิจฉาสังกัปปะบ้าง เวทนาย่อมมีเพราะปัจจัยคือสัมมาสังกัปปะบ้าง ความเข้าไปสงบระงับแห่งสัมมาสังกัปปะบ้าง เวทนาย่อมมีเพราะปัจจัยคือมิจฉาวาจาบ้าง ความเข้าไปสงบระงับแห่งมิจฉาวาจาบ้าง เวทนาย่อมมีเพราะปัจจัยคือสัมมาวาจาบ้าง ความเข้าไปสงบระงับแห่งสัมมาวาจาบ้าง เวทนาย่อมมีเพราะปัจจัยคือมิจฉากัมมันตะบ้าง ความเข้าไปสงบระงับแห่งมิจฉากัมมันตะบ้าง เวทนาย่อมมีเพราะปัจจัยคือสัมมากัมมันตะบ้าง ความเข้าไปสงบระงับแห่งสัมมากัมมันตะบ้าง เวทนาย่อมมีเพราะปัจจัยคือมิจฉาอาชีวะบ้าง ความเข้าไปสงบระงับแห่งมิจฉาอาชีวะบ้าง เวทนาย่อมมีเพราะปัจจัยคือสัมมาอาชีวะบ้าง ความเข้าไปสงบระงับแห่งสัมมาอาชีวะบ้าง เวทนาย่อมมีเพราะปัจจัยคือมิจฉาวายามะบ้าง ความเข้าไปสงบระงับแห่งมิจฉาวายามะบ้าง เวทนาย่อมมีเพราะปัจจัยคือสัมมาวายามะบ้าง ความเข้าไปสงบระงับแห่งสัมมาวายามะบ้าง เวทนาย่อมมีเพราะปัจจัยคือมิจฉาสติบ้าง ความเข้าไปสงบระงับแห่งมิจฉาสติบ้าง เวทนาย่อมมีเพราะปัจจัยคือสัมมาสติบ้าง ความเข้าไปสงบระงับแห่งสัมมาสติบ้าง เวทนาย่อมมีเพราะปัจจัยคือมิจฉาสมาธิบ้าง ความเข้าไปสงบระงับแห่งมิจฉาสมาธิบ้าง เวทนาย่อมมีเพราะปัจจัยคือสัมมาสมาธิบ้าง ความเข้าไปสงบระงับแห่งสัมมาสมาธิบ้าง เวทนาย่อมมีเพราะปัจจัยคือฉันทะบ้าง ความเข้าไปสงบระงับแห่งฉันทะบ้าง เวทนาย่อมมีเพราะปัจจัยคือวิตกบ้าง ความเข้าไปสงบระงับแห่งวิตกบ้าง เวทนาย่อมมีเพราะปัจจัยคือสัญญาบ้าง ความเข้าไปสงบระงับแห่งสัญญาบ้าง เวทนาย่อมมีเพราะปัจจัยคือฉันทะ วิตก และสัญญาที่ยังไม่เข้าไปสงบระงับบ้าง เวทนาย่อมมีเพราะปัจจัยคือฉันทะ วิตก และสัญญาที่เข้าไปสงบระงับแล้วบ้าง เวทนาย่อมมีเพราะปัจจัยคือการบรรลุถึงฐานะที่ได้พยายามเพื่อจะบรรลุถึงบ้าง ดังนี้